เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า หรือชื่อเรียกว่า VoltageDivider วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าก็คือวงจรอนุกรมนั่นเอง ที่แรงดันไฟฟ้าที่ตกค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่าแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับ ค่าความต้านทาน นั้นเราจะ คำนวณ ค่าแรงดันตกค่อม ตัวต้านทานแต่ละตัว โดยใช้ การแบ่งแรงดันไฟฟ้า นะครับ ในครั้งนี้จะ แสดงวิธีทำให้ดูนะครับ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบไม่มีโหลดกับวงจร แบ่งแรงดันไฟฟ้าแบบมีโหลด เรามาดูวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าแบบไม่มีโหลดก่อน เอ่อเราจะหาแรงดัน วี อาร์ หนึ่ง กับ วี อาร์ สอง เนี่ย เราก็ต้องรู้ค่าของอะไรก่อน ก็คือรู้ค่าของกระแส ที่ไหลผ่าน กระแสที่ไหลผ่าน R ทั้งสองตัวนี้ก็คือกระแส รวมของวงจรนั่นเอง เนื่องจากมันเป็นวงจรอนุกรม กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน ตัวต้านทานแต่ละตัวก็จะมีค่าเท่ากัน แล้วก็เท่ากับกระแสไฟฟ้ารวมของวงจร เพราะฉะนั้นเราก็จะหากระแสไฟฟ้ารวมก่อน กระแสไฟฟ้ารวมก็ได้จาก แรงดันหารด้วยความต้านทานรวม ความต้านทานรวมใน วงจรนี้ความต้านทานรวมก็เท่ากับอะไรครับ เป็นวงจรอนุกรม ความต้านทานรวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง เพราะฉะนั้น กระแสไฟฟ้ารวมก็คือเท่ากับ แรงดันหาร ความต้านทานรวมก็เท่ากับ E หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง เมื่อเราจะหา แรงดันที่ตกค่อม อาร์ หนึ่ง นะครับ แรงดันตกค่อม อาร์ หนึ่ง ก็หาจากเอากระแส นะครับ เอากระแสไปคูณความต้านทานตามกฎของโอห์มนั่นคือ กระแส ไอ หนึ่ง กับ ไอ ที ก็คือตัวเดียวกัน นะครับ ก็เอา ไอ ที คูณกับ อาร์ หนึ่ง นะครับ เอา ไอ ที คูณกับ อาร์ หนึ่ง แทนค่า ไอ ที ก็คืออะไรครับ E ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง แล้วคูณกับ อาร์ หนึ่ง นะครับ หรือเราเขียนได้ เป็น วี อาร์ หนึ่ง ก็คือเท่ากับ E คูณกับ อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง ต่อไปถ้าเกิดเราจะหา แรงดันตกคร่อม R ตัวที่สอง นะครับ วี อาร์ สอง ก็เท่ากับ ไอ ที คูณ กับ อาร์ สอง แทนค่า ไอ ที ก็คือ E ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วก็คูณกับ อาร์ สอง หรือ วี อาร์ สอง เท่ากับ E คูณกับ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง ครับก็จะได้สมการ สองสมการนี้ ใช้สำหรับในการหาค่าแรงดัน ตกคร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง หรือแบ่งแรงดันไปที่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง สังเกตว่า ในการหาค่าแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวโดยใช้กฎการแบ่งแรงดันเนี่ย เราก็จะใช้ แรงดันทั้งหมดของวงจร นะครับไปคูณกับ R ตัวที่เราต้องการจะหาค่าแรงดันตกคร่อมหารด้วยผลรวมของมัน อ่าอย่างวงจรนี้เรามีตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง แรงดันทั้งหมดก็คือ E เราต้องการหาแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่หนึ่ง เราก็เอาแรงดันทั้งหมด คูณกับ อาร์ หนึ่ง นะครับแรงดันทั้งหมดคูณกับ อาร์ หนึ่ง หารด้วย ผลรวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง ในทำนองเดียวกันถ้าเราจะหาแรงดันตกคร่อม อาร์ สอง ก็ใช้ แรงดันทั้งหมดคูณกับ R ตัวไหนครับ ก็คือ อาร์ สอง นะครับแรงดันทั้งหมดคูณกับ อาร์ สอง แล้วหารด้วย ผลรวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง ครับ วี อาร์ สอง ก็เท่ากับ E คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับอันนี้เป็น วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าในกรณีที่ไม่มีโหลด นะครับ ในกรณีที่มีโหลดนะครับในกรณีที่มีโหลดเราจะ หาค่าแรงดันได้ยังไงครับ ก็ทำนองเดียวกันนะครับเราก็หาความต้านทานรวมตรงนี้ซะ ความต้านทานรวม มันจะเท่าไหร่แล้วตอนนี้ตัวนี้ มันขนานกันก็เป็น อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ แอล นะครับ เอ่อ อาร์ ที ในที่นี้ นะครับความต้านทานรวม ในวงจรนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง อนุกรมกับ ผลขนานของ อาร์ สอง กับ อาร์ แอล นั่นคือ อาร์ ที ก็คือเท่ากับ อาร์ หนึ่ง อนุกรมกับ ไอ้เจ้า อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ แอล นะครับ ถ้าเราจะหาแรงดันที่ ตรงนี้นะครับ หาได้ยังไงแรงดันตัวคร่อม อาร์ หนึ่ง หาได้ยังไงแรงดันตัวคร่อม อาร์ หนึ่ง หลักการเดิมนะครับก็คือ จะหาแรงดันตัวคร่อม อาร์ หนึ่ง ก็เอา แรงดันทั้งหมด คูณกับ อาร์ หนึ่ง แล้วหารด้วยผลรวมของความต้านทานนี้ผลรวมนี้ก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง ขนาน อาร์ แอล หรือเท่ากับ E คูณกับ อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ ที ส่วน วี อาร์ แอล ล่ะ วี อาร์ แอล ก็คือแรงดันตรงนี้ นะตัวต้านทานตรงนี้ก็คือ อาร์ สอง ขนาน อาร์ แอล เราก็จะมาหาค่า V วี อาร์ แอล ก็เอา จะหาแรงดันตรงนี้ก็ก็ก็ใช้แรงดันทั้งหมดคูณกับ คูณกับตัวต้านทานตัวไหนครับ อาร์ แอล ตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้นะครับก็คือมันขนานกันความต้านทานตรงนี้ก็เท่ากับ อาร์ สอง ขนาน อาร์ แอล แล้วหารด้วยผลรวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ แอล เท่ากับ E คูณ อาร์ สอง ขนาน อาร์ แอล หารด้วย อาร์ ที นะครับ ส่วนกระแส ไอ หนึ่ง กับ ไอ แอล กระแส I ไอ ที เนี่ยมันจะไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง แต่พอถึงจุดนี้มันก็แยกเป็น ไอ หนึ่ง กับ ไอ แอล เราจะหา ไอ หนึ่ง กับ ไอ แอล ได้ยังไงครับ ไอ หนึ่ง ก็ ใช้กฎของโอห์มนะครับกฎของโอห์มก็คือแรง แรงดันหารด้วยความต้านทานแรงดันที่ตกคร่อมตัวนี้ก็คืออะไร วี อาร์ แอล ความต้านทานก็คือ อาร์ สอง ไอ หนึ่ง ก็คือ วี อาร์ แอล หารด้วย อาร์ สอง ส่วน ไอ แอล นะ ไอ แอล ก็กฎของโอห์มอีก ไอ แอล ก็คือ วี อาร์ แอล ขนาดเออหารด้วย ตัวต้านทานตัวนี้ก็คือ อาร์ แอล นะครับจะเห็นว่าในการวิเคราะห์วงจร แบ่งแรงดันก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้ ความสัมพันธ์ของกฎของโอห์ม นะครับมาใช้นั่นเอง นะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใน วงจรแบ่งแรงดันเนี่ย เราต้องการหาค่าแรงดันตกคร่อม ตัวต้านทาน ตัวใดตัวหนึ่งเราก็เอาค่าแรงดันทั้งหมดคูณกับค่าความต้านทานตัวนั้นและหารด้วย ผลรวมของความต้านทาน ทั้งสองตัวนี้นะครับ กรณีที่มีโหลดมาต่ออยู่เราก็ยุบวงจรในส่วน ตัวต้านทานตัวที่สองกับ ตัวต้านทานโหลดเนี่ยให้เป็นตัวเดียวกันแล้วก็จะคิดเหมือนกับ กรณีที่ไม่มีโหลด นะครับส่วนกระแสเราก็ใช้กฎของโอห์มธรรมดา นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้รู้หลักการของวงจรแบ่งแรงดัน ไฟฟ้าทั้งสองแบบแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างในการคำนวณ วงจรแบ่งแรงดันทั้งสองแบบต่อไปนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่าง การใช้วงจรแบ่งแรงดัน นะครับ จากวงจรในรูปนี้ โจทย์บอกว่าให้หา วี อาร์ หนึ่ง กับ วี อาร์ สอง นะครับเราก็จะใช้ วิธีแบ่งแรงดันในการหาค่าของ วี อาร์ หนึ่ง กับ วี อาร์ สอง นะครับเราก็หา วี อาร์ หนึ่ง ได้จากอะไรครับ ทวนอีกทีนึงต้องการหาแรงดันตกคร่อม R ตัวที่หนึ่งก็เอาแรงดันทั้งหมด คูณกับ ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับก็คือเขียนสมการก็เป็น E คูณ อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สอง E ทั้งหมดก็คือสิบโวลต์ อาร์ หนึ่ง ก็คือสามร้อยสามสิบโอห์ม หารด้วย สามร้อยสามสิบ โอห์ม บวก หนึ่งกิโลโอห์ม อ่ะ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่ากับ สองจุดสี่แปด โวลต์ ทีนี้ มาดูตรง วี อาร์ สอง บ้าง วี อาร์ สอง อ่า ใช้กฎ อ่า ใช้วิธีการแบ่งแรงดัน แรงดันตกคร่อม อาร์ สอง ก็เอาแรงดันทั้งหมด คูณกับ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แรงดันทั้งหมดก็คือ สิบ โวลต์ อาร์ สอง ก็คือ หนึ่ง กิโลโอห์ม หารด้วย สามร้อยสามสิบ โอห์ม บวกกับ หนึ่ง กิโลโอห์ม ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้าสอง โวลต์ เจ็ดจุดห้าสอง โวลต์ ทีนี้เราลองเช็คดูว่าไอ้แรงดันสองตัวเนี่ยรวมกันจะได้เท่ากับแรงจ่ายไหม เราก็เอา หาค่า วี ที วี ที ก็คือ วี อาร์ หนึ่ง บวกกับ วี อาร์ สอง นะครับ วี อาร์ หนึ่ง สองจุดสี่แปด โวลต์ บวกกับ เจ็ดจุด ห้าสอง โวลต์ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่ากับ สิบ โวลต์ ซึ่งได้เท่ากับ แรงจ่าย นั่นคือแรงดัน สิบ โวลต์เนี่ยแบ่งไปตกคร่อมตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง สองจุดแปด โวลต์ ตกคร่อมตัวต้านทาน ตรงนี้จะเป็น อาร์ สอง นะครับ แบ่งไปตกคร่อมตัวต้านทาน ตัวที่สองเท่ากับ เจ็ด จุดห้าสอง โวลต์ ทำไมแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวที่สองมากกว่าตัวที่หนึ่ง เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากตัวต้านทานตัวที่สองมีค่ามากกว่าตัวต้านทานตัวที่หนึ่ง จากกฎของโอห์ม บอกว่าแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทาน เท่ากับ กระแสคูณค่าความต้านทาน ถ้ามี ค่าความต้านทานมันมีค่ามาก แรงดันตกคร่อมก็ มากตามไปด้วยก็แปรผันตรงกับ ค่าความต้านทานนะครับค่าแรงดันที่ตกคร่อมถ้ามีความต้านทานสูงขึ้นแรงดันตกคร่อมก็มากขึ้น นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะลองดูอีก ตัวอย่าง สำหรับ วงจรแบ่งแรงดันที่มีโหลดนะครับ ตัวอย่างต่อไปเรามาดูวงจรแบ่งแรงดัน แบบที่มีโหลดบ้างนะครับจากวงจรนี้จงหาค่า ไอ ที ไอ หนึ่ง ไอ แอล แล้วก็ วี แอล นะครับเราก็ อันดับแรกเราก็มาทำให้ไอ้ตัวต้านทานสองตัวเนี้ย เหลือตัวเดียวซะก่อน นะสมมุติว่า กำหนดให้เป็น อาร์ ที หนึ่ง อาร์ ที หนึ่ง ก็ได้จาก อาร์ สอง ขนานกับ อาร์ แอล อาร์ สอง ตัวขนาน อาร์ สอง ตัวขนานกันก็ หาค่าความต้านทานรวมจาก ผลคูณหารด้วยผลรวมก็คือ อาร์ สอง คูณ อาร์ แอล หารด้วย อาร์ สอง บวกกับ อาร์ แอล แทนค่าเข้าไป อาร์ สอง ก็คือ สิบห้า โอห์ม อาร์ แอล ก็คือ สิบ โอห์ม หารด้วย สิบห้า โอห์ม บวกกับ สิบ โอห์ม ก็ได้เท่ากับ หก โอห์ม นะครับ ได้ อาร์ ที หนึ่ง เท่ากับ หก โอห์ม ก็มองเห็นเป็นวงจรมีตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ ที หนึ่ง เพียง สอง ตัว ทีนี้โจทย์ต้องการหาค่า วี แอล นะครับ ต้องการหาค่า วี แอล ก็ ใช้กฎการแบ่งแรงดัน หรือวงจรแบ่งแรงดันเนี่ย อยากหาค่าแรงดันตรงนี้ก็เอาแรงดันทั้งหมดก็คือ E คูณกับค่าความต้านทานตรงนี้ก็คือค่าของ อาร์ ที หนึ่ง หารด้วยความต้านทานรวมก็คือ อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ ที หนึ่ง นะครับ E เท่ากับ สิบ โวลต์ อาร์ ที หนึ่ง ก็คือ หก โอห์ม หารด้วย อาร์ หนึ่ง ยี่สิบ โอห์ม บวกกับ อาร์ ที หนึ่ง ก็คือ หก โอห์ม ได้ วี แอล ก็คือ สองจุดสามศูนย์ โวลต์ นะแล้วโจทย์ต้องการอะไรต่อ โจทย์ต้องการหา ไอ หนึ่ง ไอ แอล แล้วก็ ไอ ที สังเกตดูว่า ไอ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ ก็คือแรงดัน วี แอล หารด้วย อาร์ สอง ไอ แอล ก็คือแรงดัน วี แอล หารด้วย อาร์ แอล ไอ ที ล่ะ ไอ ที ก็คือเอา ไอ หนึ่ง กับ ไอ แอล บวกกันก็ได้เท่ากับ ไอ ที เพราะฉะนั้นเราก็มาหา ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง เท่ากับอะไรนะครับ ก็คือ วี แอล หารด้วย อาร์ สอง วี แอล ก็คือ สองจุดสามศูนย์ โวลต์ หารด้วย อาร์ สอง ก็คือ สิบห้า โอห์ม ได้ ไอ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมแปร์ ต่อไปหาค่า ไอ แอล ไอ แอล ก็เอาแรงดันตกคร่อม อาร์ แอล หารด้วย อาร์ แอล ก็คือ วี แอล หารด้วย อาร์ แอล วี แอล ก็เท่ากับ วี แอล เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดสามศูนย์ หารด้วย สิบ โอห์ม ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม แอมแปร์ ดังนั้นเราก็จะหา ไอ ที ได้จาก ไอ หนึ่ง บวกกับ ไอ แอล ไอ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์ ไอ แอล ก็คือ ศูนย์จุดสองสาม รวมกันก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด แอมป์ นะครับ ก็เสร็จนะครับการวิเคราะห์วงจรแบ่งแรงดันแบบมีโหลดนะครับ ก็ไม่ยากทำตัวต้านทานยุบให้เหลือตัวเดียว จากนั้นก็ใช้กฎของโอห์มธรรมดานะครับ ก็ลองฝึกทบทวนกันบ่อยๆ ทำแบบฝึกหัดให้เยอะๆ จะเกิดความชำนาญ แล้วก็จะมองวงจรได้คล่องยิ่งขึ้นนะครับ